สวัสดีครับผมอ่าตอนนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะ ตัวนี้เป็น ชุดแก้วาล์วของ ที แอนด์ ที Common Rail นะครับ อันนี้ก็เราทำการ ปรับระยะทุกตัวนะครับ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตรวจเช็ค roller ทั้งหมดว่ามี roller ตัวไหนแตกลูกปืนแตกไหมนะครับ ตรวจสอบก่อน ก่อนที่เราจะ เอ่อเอามาทำการปรับระยะนะครับ แล้วเราเสร็จปรับระยะเสร็จปุ๊บนะ <coughs> เราก็ เอ่อเตรียมประกอบแล้วนะครับ ก็จะมีแหวนรองหัวฉีด นะครับ แหวนรองหัวฉีดหนึ่งหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็ยางเบ้าหัวฉีดพวกนี้เราเปลี่ยนหมด ยางฝาวาล์วเปลี่ยนหมดนะครับ เป็นแท้จะไม่มีการทากาวนะครับ แล้วล้างทำความสะอาดประมาณนี้นะครับ เพื่อไม่ให้การเป็นการรั่วอีกนะครับ เราก็ไม่มีการทากาวนะครับ ของเก่ามันมีทากาวมาก็เลยเราก็ล้างทำความสะอาดออกไม่ให้มันรั่ว แล้วก็อะไหล่พวกอันนี้เราก็จะใช้เป็นแท้ทั้งหมดนะครับ พวกอะไหล่พวกนี้เราก็จะทำการทำความสะอาดให้ใหม่หมดนะครับ เป็นฟอร์ด สองจุดสอง มาจาก เอ่อ ร้อยเอ็ดนะครับ ระยะทาง ห้าร้อยกว่าโลนะครับ ระยะทาง ห้าร้อยกว่าโล อันนี้เราก็ทำการรื้อไปเรียบร้อยนะ เดี๋ยวก็จะมีเอ่อเรื่องการซ่อมหัวฉีดอีกหนึ่งชุด เอ่อผม test ไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ค่ามันจะแดงหน่อยเพราะมันจะเป็นหัวฉีดของเอ่อปลายซิ่งปลายซิ่งนะครับ เราก็ทำการ test เรียบร้อยนะครับ เราก็ปรับด้วยเครื่องเมกานะครับ ซ่อมด้วยเครื่องเมกานะครับ เครื่องเมกาตัวนี้ เมกาแล้ววัดค่าโอห์มเปลี่ยนหัวคอยหนึ่งหัว เพราะค่าหัวคอยมันต่ำ นะครับนะครับ แล้วก็เราก็เคลียร์ผิวให้มันสะอาดแบบนี้เลยหัวฉีดมาก็จะเป็นสนิมเขอะๆหน่อย นะครับ มามันก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะครับ จะจะเขอะกว่านี้หน่อย เป็นสนิมทั้งต้นเลย เราก็ทำการเอ่อเคลียร์ผิวให้สะอาดแบบนี้ ก็เหมือนพวกอันนี้เหมือนกัน เราก็จะเคลียร์ผิวให้มันสะอาดแบบนี้เลย ให้มันขาวเชะ นะครับเดี๋ยวก็เราเอาไปทำการประกอบนะครับฟอร์ด สองจุดสอง อันนี้เราเสร็จหมดแล้ว นะครับเขา test แล้วแต่ตัวนี้ผมเอามา test ใหม่อีกรอบหนึ่งพอผมเอาไปปรับอีกรอบหนึ่งนะครับ มันก็ค่อนข้างยากอยู่ ประมาณนี้นะครับ เป็นฟอร์ด สองจุดสอง ขอบคุณมากนะครับที่มาใช้บริการที่มาจากเอ่อร้อยเอ็ดตั้งใจมาโดยเฉพาะเลยขอบคุณมากเลย เดี๋ยวเราผมต้องมีค่าน้ำมันให้กลับแล้วมั้งนะ โอเค ขอบคุณครับ